สวัสดีครับและนี่คือ iPhone Air นะครับ iPhone ที่บางที่สุดตั้งแต่เคยมี iPhone มานะ อันนี้หลายคนบอกว่าซื้อมาอย่าใส่เคสเลย เดี๋ยวจะสูญเสียความบางไปนะ แต่ตอนนี้ผมใช้เคสตัวนี้อยู่ Beats iPhone Air Case with MagSafe and Camera Control แล้วผมจะมาบอกว่าทำไมผมถึงเลือกใส่เคสและเคสตัวนี้มันแก้ปัญหาที่ชวนปวดหัวของ iPhone Air ได้อย่างไร ตัวเคสจะเป็นซิลิโคนนะครับแต่จะเป็นซิลิโคนที่แข็งหน่อยนะ จะเห็นว่าผมแบบงอมันไม่ค่อยได้นะ ซึ่งผมเข้าใจว่าเขามีสักอย่างที่เป็นแข็งๆเนี่ยเป็นแกนอยู่ข้างในนะ เพิ่มความแข็งแรงของเคส ด้านในมีการบุกำมะหยี่มาอย่างดีนะ เวลา iPhone มาใส่ปุ๊บ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ตัว iPhone เนี่ยไม่เป็นรอยกันฝุ่นได้ด้วยนะครับ น้ำหนักของเคสตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 32 กรัม เวลาเราใส่เคสเข้าไปกับ iPhone Air ปุ๊บ น้ำหนักโดยรวมเขาจะอยู่ที่ประมาณ 197 กรัมนะ ถามว่าหนักแค่ไหน น้ำหนักประมาณ iPhone 16 Pro เวอร์ชันไม่ใส่เคสนั่นเอง เผื่อใครนึกไม่ออกอยากรู้ว่าใส่เคสแล้วประมาณไหน ไปหา iPhone 16 Pro ถือได้น้ำหนักใกล้ๆกันเลย คำถามคือเวลาใส่เคสแบบนี้แล้วมันแก้ปัญหาชวนปวดหัวที่ผมบอกอย่างไรนะครับ ต้องเอาออกจากเคสก่อน คือเราต้องมาดูดีไซน์ของ iPhone Air นะเขาบางก็จริงใจเห็นว่าโมดูลกล้องเขาอะคือเราต้องมาดูดีไซน์ของ iPhone Air นะ คือเขาบางก็จริงอะแต่ว่าความบางเนี่ยเขามีการดีไซน์ซ่อนความหนาเอาไว้นะครับ ก็คือส่วนตรงนี้มันเป็นแบตเตอรี่ที่เขาทำได้บางจริงๆนะทำให้ตัวเครื่องส่วนนี้มันบาง แต่ว่าตรงนี้เขาจะเริ่มมีอุปกรณ์อื่นๆแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวเมนบอร์ดเซนเซอร์ต่างๆ ตัวลำโพง ตัวไมค์ด้วยทำให้ตรงนี้เขาต้องทำสูงขึ้นมานะ แล้วมันมีส่วนหนึ่งที่มันทำบางได้ยากมากๆ ก็คือโมดูลกล้องหลังนั่นเองนะครับผมเขาก็จะทำนูนขึ้นมาชั้นหนึ่งใช่ไหมแล้วเขายังทำนูนขึ้นมาอีกนิดนึงต่างหากนะครับคือเขาจะมีส่วนที่เป็นเงาๆที่เหมือนเป็นโลหะเนี่ยนูนขึ้นมา แล้วส่วนที่เป็นกระจกที่ปิดหน้ากล้องอีกทีหนึ่งก็จะนูนขึ้นมาอีกนิดนึงนะ แล้วพอมานูนแบบนี้เวลาเราวางคว่ำแน่นอนครับ ส่วนกระจกมีโอกาสสูงมากๆที่จะขูดกับพื้น ยิ่งกว่านั้นเวลาวางคว่ำเนี่ยมันยกเยกได้ เพราะว่ากล้องมันอยู่ตรงนี้นูนขึ้นมา ตรงนี้ไม่มีอะไรไม่นูน ใช้แล้วก็ยกเยกน่ารำคาญกันระดับหนึ่งนะครับพอใส่เคสตัวนี้นะครับ แปะเข้าไปปุ๊บ เขาออกแบบมาให้โซนเนี้ยทั้งหมดมันหนาเท่ากันหมดเลยแล้วให้ดูนะครับ คือเขาทำออกมาเลยโมดูลกล้องอีก ดังนั้นเวลาเราวางแบบนี้ เครื่องจะไม่เอียงไปไหนมาไหนแน่นอน แล้วที่สำคัญก็คือกล้องจะไม่สัมผัสกับพื้นโดยตรง ตรงที่แปะกับพื้นคือส่วนที่เป็น ตัวเคสนั่นเอง และเขาไม่ได้ทำแบบนี้แค่กล้องหลังนะครับผม ด้านหน้าเขาก็ทำเหมือนกัน จะเห็นว่าขอบด้านหน้าเขาจะสูงขึ้นมาจากหน้าจอชัดเจน ดังนั้นคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวนะ เวลาไม่ใช้ iPhone ก็มาจะวางคว่ำแบบนี้ คนจะได้ไม่มาส่องว่าหน้าจอเรามีอะไร ก็ไม่ต้องห่วง เพราะว่า เคสจะเป็นส่วนที่แปะเข้าไปไม่ใช่กระจกหน้าจอต่อไปแล้ว อันนี้คือดีมากนะครับผมมาดูส่วนอื่นๆของเคสที่ผมชอบกันบ้างนะครับ ก็คือตัวนี้ปุ่มต่างๆเนี่ยคือ feeling การกดดีมากเลย ปุ่มคือแน่นไม่มียวบยาบเลยนะ แล้วกดก็คือ feeling ใกล้เคียงกับการไม่ใส่เคสเลย และที่สำคัญก็คือเจ้าตัว Camera Control ครับเขาเป็นปุ่มขึ้นมาเลย เขาไม่ได้แค่แบบเว้นวรรคหายไปนะ เป็นปุ่มยื่นขึ้นมา แล้วใช้งานได้ปกติแบบที่ Camera Control ควรจะใช้ได้แบบไม่ใส่เคสเลยให้ดูเนี่ยครับเราสามารถใช้ซูมเห็นไหมกดถ่ายได้เหมือนกันเลยดีมากอันนี้นะครับผมอีกด้านหนึงก็เช่นเดียวกันนะครับปุ่มทำมาดีไม่ยุบยับแต่อย่างใดเป็นช่องต่างๆมาครบครันนะและที่สำคัญด้านล่างนะครับตรงช่องชาร์จจะให้ดูข้างบนเขาเปิดเขาเลือกที่จะเปิดเลยแล้วด้านล่างเขาตัดมาให้มันตรงกับช่องชาร์จพอดีตรงนี้ดีอย่างไรดีตรงที่ว่าถ้าเรามีหัวชาร์จที่เป็น USB Type C ที่เป็นหัวใหญ่ๆเคสจะไม่ติดอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ทำมาดีนะเผื่อใครอยากใช้บ้างนะครับเคสตัวนี้อยู่ที่ 1,490 บาทและไม่ได้มีเฉพาะ iPhone Air นะของ 17 Pro และ Pro Max ก็มีราคาเท่ากันด้วยใส่แล้วจะแก้ปัญหาตัวยุบยับยุบยับเอียงซ้ายเอียงขวาได้อย่างแน่นอนแต่ถ้าใครจะใช้ของ iPhone 17 ต้องบอกว่ามันไม่แก้ให้นะเพราะว่ามุมกล้องมันอยู่ฝั่งซ้ายอย่างเดียวนะสำหรับเรื่องสีนะเขามีทั้งหมด4สีนะอันนี้คือทุกรุ่นเลยมี4สีเหมือนกันหมดจะมีที่ผมซื้อมาจะเป็นตัวนี้นะสี Limestone นอกจากนั้นใครที่ชอบแบบเปรี้ยวซ่าหน่อยก็จะมีนี่ครับชมพู Pebble Pink ถ้าขรึมๆหน่อยก็ตัวนี้เลยครับ Bedrock Blue ก็จะเหมาะกับตัว 17 Pro เนาะสีนี้แล้วก็สีเทาแกรนิตก็มีนะครับผมเผื่อใครที่ไม่อยากจะใช้ iPhone สีน้ำเงินหรือสีส้มอยากได้สีที่มันดูสุภาพสุภาพกว่าเดิมคือสีเทาก็ใส่เคสตัวนี้ปุ๊บเข้าไปนะครับก็ช่วยได้เยอะนะก็เดี๋ยวยังไงผมแปะลิงก์เอาไว้ที่คำอธิบายคลิปแล้วก็ถ้าใน Shopee มีขายผมจะแปะเอาไว้ใน YouTube Shopping ด้วยนะไปกดกันได้เลยส่วนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ